กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชาวนาผู้หนึ่งมีข้ารับใช้ทำงานให้แก่เขามาถึง3 ปี โดยที่ไม่ได้รับเงินเป็นค่าจ้างเลย สุดท้ายความคิดก็ผุดขึ้นในหัวของชายผู้นั้นว่า เขาไม่อาจจะทำงานได้โดยไม่ได้รับค่าจ้างอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไปหาเจ้านายและบอกกับเจ้านายของเขาว่า ผมได้ทำงานให้ท่าน เป็นเวลายาวนานแล้ว ผมจะเชื่อใจท่าน ขอให้ท่านจ่ายเงินค่าจ้าง ตามที่ผมสมควรได้รับจากการทำงานหนักให้ท่านมาตลอดด้วยเถิดครับ ชาวนาเป็นคนตระหนี่จนน่าเศร้า และรู้ว่าชายผู้นี้เป็นคนซื่อมาก ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ดังนั้นเขาจึงนำเงินออกมาให้ชายผู้นั้น และมอบให้เป็นค่าจ้าง ปีละ1 เพนนีให้กับเขาไป3 เพนนี ชายผู้น่าสงสาร ซึ่งคิดว่าจะได้รับเงินเป็นจำนวนมาก เขาจึงพูดกับตัวเองว่า ทำไมฉันต้องทำงานหนักอยู่ที่นี่ เพื่อค่าจ้างน้อยนิด อย่างนี้อีกต่อไปด้วยเล่า ตอนนี้ฉันสามารถเดินทางไปในโลกกว้าง และสร้างความสุขให้ตัวเองได้แล้ว พูดจบ เขาก็เอาเงินใส่กระเป๋า และออกเดินทาง ข้ามเนินเขาและท่องผ่านหุบเขา ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ เหนือทุ่งหญ้าร้องเพลงไปเต้นรำไป เขาก็พบกับคนแคระตัวเล็กๆ พวกคนแคระถามเขาว่า อะไรทำให้นายมีความสุขขนาดนี้ ทำไมหรือ อะไรทำให้ฉันจะต้องเศร้าหมองเล่า เขาบอก ฉันมีสุขภาพที่ดี มีเงินในกระเป๋า ฉันควรจะห่วงอะไรอีก ฉันได้เก็บสะสมเงินที่หามาได้จากการทำงาน3 ปี ทั้งหมดนั้นอยู่ในกระเป๋าของฉันอย่างปลอดภัย รวมเท่าไหร่หรือ ชายร่างเล็กถาม3 เพนนีเต็ม ชายบ้านนอกตอบ ฉันหวังว่าท่านจะมอบเงินให้แก่ฉัน อีกฝ่ายกล่าว ฉันยากจน ยากจนมากๆ แล้วชายหนุ่มก็สงสารคนแคระ จึงยกเงินทั้งหมดให้กับคนแคระ แล้วชายแคระร่างเล็กกล่าวต่อไปว่า ท่านมีจิตใจที่ดี ซื่อสัตย์เช่นนี้ ฉันจะขอมอบพรให้แก่ท่าน3 ข้อ 1 ข้อสำหรับแต่ละเพนนี จงเลือกตามใจชอบของท่านเถิด แล้วชายบ้านนอกก็ดีใจกับโชคดีของเขา เขากล่าวว่า ฉันชอบหลายๆสิ่งมากกว่าเงินทอง ข้อแรก ฉันอยากได้ธนู ที่จะทำให้ทุกสิ่งที่ฉันยิงตกลงมาได้ ข้อ 2 ฉันอยากได้ไวโอลีนที่จะช่วยให้ทุกคนเต้นรำเมื่อได้ยินฉันสีไวโอลีน และข้อ 3 ฉันอยากให้ทุกคนยอมทำตามในสิ่งที่ฉันขอ คนแคระจึงได้บอกเขาว่า ท่านได้รับพร3ข้อที่ท่านต้องการแล้ว ดังนั้นคนแคระจึงมอบธนูและไวโอลินให้เขาแล้วจากไป ชายบ้านนอกผู้ซื่อสัตย์เขาได้เดินทางต่อไปเช่นกัน และหากว่าก่อนหน้านี้เขามีความสุข ตอนนี้เขาก็มีความสุขมากกว่าเป็น10 เท่า เขาเดินทางไปไม่ไกลนัก ก่อนที่เขาจะได้พบกับชายผู้ตระหนี่ที่เป็นเจ้านายของเขาคนเดิม ใกล้ๆกันกับพวกต้นไม้ที่มีร่มเงาตามทางเต็มไปหมด และที่ยอดไม้นั้นมีนกน้อยเกาะอยู่บนกิ่งไม้กำลังร้องเพลงอย่างมีความสุข โอ้ ช่างเป็นนกที่น่ารักจริงๆ ชายผู้ตระหนี่เจ้านายคนเดิมของเขากล่าว ฉันจะให้เงินจำนวนมากเลยละ หากฉันได้นกตัวนั้นมา หากเพียงเท่านั้นละก็ ชายบ้านนอกที่เป็นลูกน้องคนเดิมเขาได้กล่าวกับเจ้านาย ฉันจะทำให้นกตกลงมาในเร็วๆนี้ จากนั้นเขาก็เล็งธนูขึ้น แล้วเจ้านกน้อยก็หล่นลงไปในพุ่มไม้ที่โคนต้นไม้ ชายตระหนี่คลานเข้าไปหามันในพุ่มไม้ แต่ทันใดที่เขาเข้าไปในกลางพุ่มไม้ ลูกจ้างของเขาก็ได้หยิบไวโอลินขึ้นมาเพื่อเล่นเพลง ชายผู้ตระหนี่ก็เริ่มเต้นรำและเด้งตัวไปมา กระโดดสูงขึ้น สูงขึ้นไปในอากาศ หนามเริ่มเกี่ยวเสื้อผ้าของเขา กระทั่งชุดผ้าขาดวิ่นไปพันกาย และตัวเขาเองก็ดูถูกขีดข่วนเป็นแผลเลือดไหล โอ้ เห็นแก่สวรรค์เถอะ ชายผู้ตระหนี่ร้อง นายท่าน นายท่าน ได้โปรด เลิกเล่นไวโอลินเถอะ ฉันทำอะไรถึงสมควรจะได้มารับโทษเช่นนี้ ท่านได้ขูดรีดผู้ยากจนมามากพอแล้ว ชายผู้เป็นลูกจ้างได้กล่าวกับเขา ท่านเพียงได้รับผลตอบแทนของท่านเพียงเท่านั้น ท่านเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่เคยคิดถึงคนอื่น นี่เป็นโทษที่ท่านสมควรจะได้รับ ดังนั้นเขาจึงเล่นไวโอลินต่อไปอีกหนึ่งเพลง จากนั้นชายผู้ตระหนี่ก็เริ่มอ้อนวอนและให้คำสัญญา อีกทั้งยังเสนอเงินเพื่อแลกกับเสรีภาพของเขา แต่เขายังให้ข้อเสนอไม่ได้ตามที่ชายที่เป็นลูกจ้างคนซื่อต้องการ เป็นระยะเวลานาน แล้วเขาก็ทำให้ชายผู้ตระหนี่เต้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น และชายผู้ตระหนี่ก็เสนอราคาที่สูงขึ้นสูงขึ้น กระทั่งที่สุดเขาก็เสนอเหรียญทองประมาณ100เหรียญที่เขามีอยู่ในกระเป๋าให้ และเพิ่งหามาได้จากการคดโกงชายยากจนคนหนึ่ง เมื่อชายลูกจ้างเห็นเงินเป็นจำนวนมากเขาจึงกล่าวว่าฉันจะตกลงตามข้อเสนอที่ท่านเสนอมา ดังนั้นเขาจึงนำกระเป๋าของชายผู้ตระหนี่ไป เก็บไวโอลินของเขาแล้วเดินทางต่อด้วยความภาคภูมิใจและพอใจมากกับข้อแลกเปลี่ยน ในขณะเดียวกันชายผู้ตระหนี่ก็คลานออกมาจากพุ่มไม้ เนื้อตัวล่อนจ้อนไปครึ่งตัวสภาพเลวร้ายน่าเวทนา แล้วเขาก็เริ่มคุ้นคิดหาวิธีการแก้แค้นและใช้เล่ห์กลกับอดีตลูกจ้างของเขา สุดท้ายเขาก็มาหาผู้พิพากษาและร้องเรียนว่าลูกจ้างของเขาได้ปล้นเงินของเขาไปและทุบตีเขาให้ยินยอมพร้อมทั้งบอกว่า ชายที่เป็นลูกจ้างของฉันมีสายธนูอยู่บนหลังกับไวโอลินที่แขวนอยู่บริเวณลำคอ ต่อมาผู้พิพากษาจึงส่งเจ้าหน้าที่ให้ไปนำตัวผู้ต้องหามา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนพวกเราจะไปตามหาตัวเขาอีกไม่นานหลังจากนั้นชายผู้ที่กล่าวหาก็ถูกจับตัวได้ และนำมาขึ้นศาลชายผู้ตระหนี่เริ่มเล่าเรื่องของเขาและกล่าวว่าเขาถูกปล้นเอาเงินไป ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านมอบเงินให้กับฉัน ที่ฉันเล่นเพลงให้ท่านฟังชายผู้เป็นลูกจ้างกล่าวแต่ผู้พิพากษากล่าวว่าไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น และตัดบทด้วยการสั่งให้เขาไปที่แขวนคอประหาร ดังนั้นชายลูกจ้างคนซื่อจึงถูกนำตัวไป แต่ขณะที่ยืนอยู่บนบันไดเขาก็ได้กล่าวว่า ท่านผู้พิพากษาที่เคารพ ได้โปรดยอมฟังคำขอสุดท้ายของฉัน อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชีวิตของเจ้า ผู้พิพากษากล่าว มิได้ขอรับ ชายผู้เป็นลูกจ้างตอบ ฉันไม่ได้ขอชีวิตของฉัน แค่ขอให้ฉันได้สีไวโอลินของฉันเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้น ชายผู้ตระหนี่ร้องออกมาว่าโอ้ไม่นะไม่ เห็นแก่สวรรค์เถอะอย่าฟังเขาอย่าฟังเขา ทว่าผู้พิพากษากล่าว แค่ครั้งนี้เท่านั้น อีกไม่ช้าเขาก็จะเล่นจบแล้ว ในเมื่อผู้พิพากษา ไม่ปฏิเสธคำขอร้องของเขา ซึ่งนั่นก็เป็นไปตามพรข้อที่3ที่ชายลูกจ้างนั้นขอเอาไว้กับคนแคระ ต่อมาชายผู้ตระหนี่ก็ได้ร้องบอกว่า มัดฉันไว้เถอะ มัดฉันไว้ให้แน่นๆ ได้โปรด สงสารฉันเถอะ แต่ชายลูกจ้างนั้นก็ได้คว้าไวโอลินออกมาแล้วสีเพลง เมื่อบรรเลงโน้ตตัวแรก ผู้พิพากษา เสมียน และผู้ต้องโทษก็ขยับกายเคลื่อนไหว ทุกคนเริ่มกระโดด ไม่มีใครสามารถจับชายผู้ตระหนี่ไว้ได้ โน้ตตัวที่สองทำให้ผู้ทำหน้าที่แขวนคอได้ปล่อยนักโทษพร้อมกับเต้นรำไปด้วย และเมื่อเขาเล่นเพลงจบท่อนแรก ทุกคนก็เต้นรำไปด้วยกัน ผู้พิพากษา ขุนนางศาล ชายผู้ตระหนี่ และทุกคนก็ได้ตามมามุงดู ในตอนแรกเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างรื่นเริงมีความสุขมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะไม่มีการหยุดเล่นเพลงและหยุดเต้น พวกเขาเริ่มร้องโอดครวญ ขอร้องให้ชายลูกจ้างหยุดเล่นไวโอลินได้แล้ว แต่เขาก็ไม่หยุดเล่นเลยสักนิดหนึ่ง เมื่อพวกเขาวิงวอนมากขึ้น กระทั่งผู้พิพากษาไม่เพียงแต่ละเว้นชีวิตของเขา แต่สัญญาว่าจะมอบเหรียญทองให้อีก100เหรียญคืนให้กับเขา จากนั้นเขาจึงเรียกชายผู้ตระหนี่มาแล้วกล่าวว่า บอกเรามาเดี๋ยวนี้ เจ้าคนจรจัดว่าเจ้าได้ทองนั้นมาจากไหน ไม่อย่างนั้นฉันจะเล่นต่อไปเพื่อความบันเทิงของเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ชายผู้ตระหนี่จึงได้รีบตอบเขาออกมาทันทีว่า ฉันขโมยมันมา ชายผู้ตระหนี่กล่าวออกไปต่อหน้าทุกๆคน ฉันยอมรับว่าฉันขโมยมันมา และยอมรับว่าท่านได้รับมันอย่างถูกต้อง แล้วชายลูกจ้างผู้ซื่อก็หยุดเล่นไวโอลิน และปล่อยให้ชายผู้ตระหนี่เข้ามาแทนที่เขาในที่แขวนคอนักโทษประหาร จากนั้นเขาก็ได้เก็บไวโอลินใส่กระเป๋า และสะพายเป้เหรียญทอง100เหรียญแล้วได้เดินจากไปอย่างมีความสุข ชายผู้ตระหนี่นั้นก็ถูกลงโทษจากการยอมรับผิดของเขาเอง และได้รับโทษตามที่เขาสมควรจะได้รับ